สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 5 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางฮานอยครับฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9นะครับก็คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกสำหรับฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับพิเศษออก 33448 นะครับ 33448 วันนี้แนวทางผม ไล่ตั้งแต่ลาวทีวีลาว HD ลาวสตาร์นะครับเลขเด่นวิ่งหลุดหมดเลยนะครับ เรามาดูพิเศษพิเศษก็หลุดนะครับวันนี้เห็นไหมครับ นี้แยกรอบนะครับพิเศษหลุด ก็ไม่มีเนาะใกล้เคียงมาสู่ก็แค่68นะครับเลขเด่น มันไม่มานะครับ ที่จำไม่ผิดเนี่ยเลข4กับเลข0เนี่ยมา2วันติดๆเลยนะครับ2วันแล้วนะครับมีแต่4กับ0นะครับ เรามาดูฮานอยปกตินะครับปกติออก84704นี่ก็ไม่มานะครับแยกรอบ VIP 66701ไม่มาเหมือนกัน วันนี้ถ้าว่าใครได้ดูคลิปผมนะเลขเด่นผมหลุดหมดเลยวันนี้ วันที่5นะครับ เรามาดูแต้มรวมแต่ยังดีเนาะแต้มรวมยังเข้าพิเศษนะครับ <coughs> ตัวเน้นไม่เข้านะครับไม่เข้าที่8เราวันนี้กิจกาก็ไม่เข้านะครับ แต่เอาไปวิ่งไปรูดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาติไม่เข้านะครับ กิจกาก็มี0กับ4นะครับ0กับ4ยังไม่หนี2 3วันนี้นะครับ3วันนี้ละ มันก่อนหน้านู้นเลข4เมื่อวานนี้เลข0มาหมดนะครับวันนี้ก็4กับ0มาอีกนะครับ ก็ถือว่าเข้าที่เลข8เนาะสำหรับแต้มรวมนะครับ ให้นำ8ไปวิ่งไปรูดนะครับเพราะว่าถือว่าเข้านะครับแต่ตัวเน้นไม่เข้าเนาะเลข2เข้าที่เลข8นะครับ ส่วนปกติก็เข้า8เหมือนกันแต่ว่ามันเข้าเลขวิ่งนะครับตำแหน่ง8นะครับไปวิ่ง ไม่เข้ารูดนะครับ ส่วน VIP ออก 66701 ก็ไม่มาเนาะนะครับเห็น ในเลข9มาเลย6มาทุกทีนะครับ ชุดวินก็ หลุดนะครับ33มาแล้วแต่ว่ามันไปอยู่ข้างหน้านะครับไปอยู่ด้านหน้า ไปพิเศษนะครับ ส่วนวินหลุดเนาะวันนี้วินหลุด ยังดีเนาะแต่ว่าใครได้เล่นแต้มรวมวินเมื่อวานนี้ยังได้ตุนเมื่อวานนี้ สำหรับฮานอยนะครับ ครับแนวทางหลุดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่า ก็ มันไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะนะครับ0กับ4มา3วันติดเลยนะครับ มีแต่0กับ4อย่างเดียวเลย3วันนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่4ที่ตั้งแต่วันที่3 4 5นี่วันนี้อีกวันหนึ่งเลข4อย่าบอกวันที่6เลข4มาอีกนะ <laughs> เพราะว่าเลขกำลังวันมันได้เลข4กับเลข0นะครับเป็นเลขสูตรกำลังวันนะครับได้4กับ0แต่ถ้าว่าเป็นกำลังวันของเขาจริงๆก็คือ5กับ7ครับก็มาตามกันต่อเนาะแนวทางหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็หลุดต่อเนื่องแล้วเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็หลุดหมดนะครับไม่ว่าลาวทีวีลาว HD ลาวสตาร์นะครับเลขเด่นหลุดหมดนะครับแต่ว่าตัวประกบเข้าหมดนะครับ มันก็เป็นแบบนี้มา2วันแล้วเนาะ 2-3 วันแล้วนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษ วันนี้ ถ้าวันนี้เลขยังหลุดอยู่นะครับผมก็จะหยุดปล่อยแนวทางปรับสูตรก่อนนะครับเดี๋ยวลงแนวทางให้ใหม่นะครับ มันต้องปรับเรื่อยนะครับเขาหยุดช่วงตรุษจีนเขาน่าจะ ปรับการออกใหม่ เราก็ต้องปรับตามนะครับ บางทีหลักที่เราใช้นะครับเขาอาจจะไปถูกหลักที่เราคำนวณนะครับ ผมให้3กับ6นะครับ จับให้3ชุด3 4 3 6 3 7จับให้3ชุดนะครับ3 4 3 6 3 7ส่วน3ตัว3ตัวผมให้ที่4 3 6ก็เน้นในที่เลข3 ก็ตัวที่ผมจับก็คือ36เนาะนะครับ36อาจจะ37กลับไปกันต่อนะครับ ก็ไม่เยอะเนาะ3ชุดนะครับ34 36 37นะครับ ตัวที่2ก็เป็นน่าจะเป็น37เนาะ34พี่น้องมัน คิดว่ามีโอกาสมันก็มีโอกาสมานะครับ ให้37กับ2ชุดเนี่ย3ชุดเนี่ยขีดไปเลยเนาะ แต่ตัวที่เน้นวงกลมให้ไป36ก็ระวัง37แค่นั้นแหละนะครับ เลขเด่นไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับเลขเด่น ผมให้6กับ2เนี่ยมันจะออกย้อนหลังนะครับเมื่อวาน แต่ได้ดูคลิปผมให้ที่8กับ2ใช่ไหม8กับ2วันที่5เลขโหลดมันจะออกย้อนหลังหรือเปล่า เดี๋ยวได้ที่เลข2 27 28 29 3ตัว จับไปที่628วงกลมให้ไปเลยนะครับ28เน้นไปที่เลข2กลับไปกันต่อที่ VIP VIP เลขเด่น0กับ3ก็เน้นที่เลข3นะครับ30 32 39 3ตัวจะให้ชุดเดียวนะ039ก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันเนาะผมก็จับให้30มาดูแต้มรวม วันนี้ผมให้รูดที่3กับ8 กับรูด3กับ8ผมเน้นในที่เลข3นะครับ เลขเบิ้ลก็ 4 4 3 3 8 8 ชุดวินนะครับ พิเศษปกติ VIP นะครับวินรวมนะครับก็ใช้ได้ทั้ง3แนวทางนะ เลขเด่นพิเศษ36ปกติ62 6ซ้ำนะครับเอามาเฉพาะเลข2 0 3 3ซ้ำนะ3มันซ้ำกันเนาะเอามาเลข0 3กับ8 3มีแล้วเนาะเอามาเลข8วันนี้ได้5ตัวนะครับฉะนั้นผมขอเติมเลขกำลังวันไปนะครับ5กับ7ก็ติด7ไปตัวหนึ่ง นะครับผมว่ากำลังวัน5มันคงไม่มาตรงๆหรอกเนาะนะครับผมใช้ตัวที่2ถ้าใครได้ดูคลิปดาวโจนส์นะครับผมก็เขียนให้นะครับ เน้นในที่เลข3นะครับวิ่งรูด ใครจะเอาไปวิ่งไปรูดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดด้วยก็ได้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 6 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ